ดำนาแบบโบราณครับ
หดน้ำไปพร้อม
แต่ว่าประยุกต์ใส่แบบยุคใหม่ เป็นไดรดน้ำพร้อม บ่ได้ใส่น้ำประปานะครับมันเปลืองใส่น้ำบาดาล
<laughs>
คุณแม่เพิ่นพาเฮ็ด ไปบอกฝนบ่ตกผมไปตกอยู่กรุงเทพ เขาเอิ้นว่าซัก
เดี๋ยวอยู่พุ่นกระสูบไม่เนี่ยติ <laughs> เป้งนี่มาตั้งพี่
เขาเอิ้นว่าซักลมครับ ซักลงคือเอาไม้จิ้มแล้วก็จังเอาก้าลงไปจัง ฝังกบ นะครับ แต่ตอนเพิ่นซักจะไทยเบิ่งนะครับ เป็นหูแนวนี้ครับเสียไปซะก่อน แล้วจังดำ นี่ครับ